หลังจากที่ทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนไปแล้วประมาณกี่กล่องคะที่เห็นผลลัพธ์ชัดเจนว่าอาการปวดลดลง
เริ่มแรกเนี่ยก็ทานหนึ่งกล่องแรกเนี่ยก็เริ่มเห็นผลละ อาการที่ลามมาที่เข่าที่หลังที่คอเนี่ย อาการก็หายหมดเลยค่ะ
โอ้โห เรียกได้ว่าผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยนะคะ
เริ่มแรกเลยนะคะพี่อ๊อก็จะมีปัญหาที่ที่ฝ่าเท้าก่อน
ค่ะ
รอบรอบรอบฝ่าเท้าเนี่ยจะปวดมากเลย
อือฮึ
เดินก็แทบไม่ไหวเอ่อพอนั่นนะคะลามมาที่หัวเข่าแล้วก็จะไปที่หลังหลังแล้วก็มาจะมาบ่ากับคอตรงนี้นะคะ
เรียกได้ว่าปวดตั้งแต่เท้าเข่าแล้วก็บ่าคือทั้งร่างกายเลย เป็นมานานหรือยังคะ
ใช่ เออเป็นมาปีกว่าๆกับสองปี
อื
นะคะ
ม
ซึ่งแบบว่าจะลองหลายอย่างแล้วทั้งกินยาก็แล้ว
ค่ะ
แล้วก็เอ่อนวดนวดคลายเส้นกันแล้ว มันก็ยังไม่หาย
อืม แล้วรู้จักผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนได้ยังไงคะ
มีเพื่อนแนะนำค่ะ เพื่อนเห็นว่าเราลองมาเยอะแล้วแล้วก็ไปนวดมาหลายที่แล้วก็ไม่หายสักทีก็เลยแนะนำว่ามาลองตัวดีบูนดู
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็
อืม
จะลองอีกสักตัวก็ไม่เป็นไร
อ่า ค่ะแล้วหลังจากที่ทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนไปแล้วประมาณกี่กล่องคะที่เห็นผลลัพธ์ชัดเจนว่าอาการปวดลดลง
ค่ะ เริ่มแรกเนี่ยก็ทานหนึ่งกล่องแรกเนี่ยก็เริ่มเห็นผลละไอ้ที่ปวดฝ่าเท้ารอบๆเนี่ยก็จะเริ่มหายไป
อืม
นะคะ แล้วก็พี่ว่าทานต่อเนื่องต่อเนื่องมาอีกสองกล่อง
ค่ะ ค่ะ
อาการที่ลามมาที่เข่าที่หลังที่คอเนี่ย อาการก็หายหมดเลยค่ะ
โอ้โห เรียกได้ว่าผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยนะคะ ค่ะ ถ้ามีคะแนนให้ดีบูนนะคะสักสิบคะแนนตอนนี้พี่ออสให้คะแนนดีบูนเท่าไหร่คะ
โอ้ให้เกินสิบเลยค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ